สวัสดีครับผมชื่อยีนนะครับอายุ31ปีนะครับปัจจุบันเป็นกราฟิกดีไซน์นะครับคือผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่นั่งทำงานอย่าง3-4ชั่วโมงครับตลอดบางครั้งเนี่ยก็นั่งทำงานตั้งแต่9โมงเช้านะครับถึง5โมงเย็นเลยนะครับแล้วก็ มีอาการที่เราเจอบ่อยๆคือจะเป็นปวดให้ทอยปวดตังนะครับแล้วนั่งนานๆก็จะปวดเอวปัจจุบันเนี่ยที่มีอาการปวดขาซ้ายนะครับแล้วก็เป็นคน,นที่สรรหานะครับอาหารเสริมนะครับยาครับที่มาช่วยบรรเทาอาการอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจําเพราะว่าเราต้องอาทำอาชีพเนี้ยอีกกนานนะครับคือบางครั้งในผมปวดเนี่ยพอสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยปวดเนี่ยล้าวเลยนะฮะจนผมต้องไปหาหมอจนหมอบอกว่าผมเป็นโรคออฟฟิศซินโดรผมเนี่ย ปวดขนาดจะต้องฉีดอม์ฟนเลยนะแล้วก็สรรหายาาหาเสริมเนี้ยมาใช้เยอะเยอะมากครับจนวันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนแนะนาให้ผมใช้สินค้าตัวนี้ครับที่ชื่อเรียกว่าวีนูเป็นสินค้าของอเมริกานะคือผมอะ่ะก็ลองนะครับผมนั่งนานนะครับตัวเนี้ยคือตกใจตรงไหนรู้ป่าคือปกติเนี่ยพอสี่ชั่วโมงเนียผมจะเริ่มปวดตรงนี้ลนะแล้วต้องพักนะครับแต่พอผมใช้ตัวเนี้ยหนึ่งสัปดาห์แล้วมังนะครับแต่ผมรู้สึกตั้งแต่สามสี่วันแรกแล้วนะผมใช้ตัวเนี้ยมาประมาณสามสี่วันเนี่ย พอสี่ชัมม่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้สึกปวดเลยนะถามว่ามีอาการนี้มีอาการนิดๆแต่ไม่รู้สึกปวดหกทรมานเหมือนเหมือนแต่ก่อนที่ต้องพักอ่ะนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมใช้มา7วันแล้วอาการปวดพวกเนี้ยแทบไม่มีนะครับแล้วก็อาการที่แบบไม่มีเลยตอนนี้คืออาการที่ว่าคนนั่งนานๆนะครับตรงหลังเนี่ยเราจะปวดนะรตรงตรงเอวเนี่ยเราจะปวดไม่ปวดแล้วนะฮะนะครับแล้วก็ผมว่าเราจะลุกอย่างนี้ใช่ไหมเข่าซ้ายเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันมันแบบมันปวดอ่ะมันบิดมันบิดอ่ะนะฮะ อาการนี้ไม่มีแล้วผมกล้าท้าเลยถ้ามีใครใช้พวกอ,อาหารเสริมหรือยาเนี่ยมาเยอะคุณไม่เยอะเท่าผมหรอกนะครับผมเนี่ยจบที่ตัวนี้แล้วผมเนี่ยเป็นกราฟิกดีไซน์เวลานั่งทํางานทีเนี่ยผมเคยนั่งทํางานตั้งเก้าโมงเช้านะครับจนไปจบเก้าโมงเช้าอีกวันนะถามว่ามีเวลาไปฉี่ไหมไมีก็ฉี่บ้างคเครื่องนี้ผมบอกเลยถ้าไม่ดีจริงอ่ะไม่รีวิวและใครที่เคยตาม Facebook ผมมะจะไม่เคยเห็นผมรีวิวสินค้าตัวไหนเลยตัวนี้สุดตีนสุดตรีนจริงจริง เกี่ยวกับไขข้อกระดูกเนี่ยส,สุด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 นะครับพ่นนะครับพ่นเข้าไปในใต้ลิ้นของเราเนี่ยนะครับประมาณสี่ปั๊มนะครับอย่างนี้นะแค่นี้แล้วนอนจบจะทำเหงือทุกวันทุกวันทุกวัน,วนผมใช้นี้มาประมาณปวดที่สามอาการที่เป็นปวดไข้ยอยเนี่ยถ้าสี่ชั่วโมงเนี่ยผมบอกเลยผมไม่รู้สึกเลยมเองใช้จริงแล้วก็ผมมาได้ผลลัพธ์นี้จริงๆก็เลยมาบอกโอเคนะจบนะสวัสดีครับ